อืมมาแล้วมาแล้ว ร้อน ฝนตกแต่วันเลยวันนี้ วันนี้ฝนตกแต่วันเลย สวัสดีค่ะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์เลยเจ็บคอ เป็นไข้ ไปถอนฟันกรามมา ยังแบบกินอะไรมากไม่ค่อยได้เลย มาแล้วสวัสดีตอนบ่ายสามฝนเพิ่งหยุดตก ฝนก็ตกได้ทุกวัน วันนี้ตกไวตกตั้งแต่ตอนบ่ายสองก็เลยอะ แถมฝนเพิ่งหยุดตกอีกตั้งหาก <coughs> ยังไม่ได้เบาไข้เท่าไหร่เลยหนูอะวันนี้หนูอยากกินมาม่า กินแบบของแบบอ่อนๆเคี้ยวง่ายๆก่อน อืมนี่ดูทุกคน วันนั้นไลฟ์กินมาม่าเผ็ดเกาหลีใช่ไหม นี่วันนี้กินไม่ไม่ไม่ต้องแบบเผ็ดเกาหลีเรากินมาม่าเราธรรมดานี่แหละ ใส่ผักหวาน ใส่ชะอม อร่อยกำลังร้อนๆเลยนี่ อืม ยังอ้าปากได้แบบไม่เต็มคำเต็มปากเลย มาแล้วมาแล้วสวัสดีนะคะทุกคน กินมาม่าด้วยกัน อืมขอบคุณค่ะ ปั๊บอืม ใช่ใส่ไข่ต้มด้วยแล้วก็ใส่แบบไข่ที่ที่แบบว่า อันนี้ไข่ต้มตั้งหากแล้วก็ไข่แบบลวกเข้าไปในมาม่าก็อีกตั้งหาก อยู่พิจิตรค่ะ อ้าวดู คีบตะเกียบไม่ถูกฝังแล้วหนูอะ ฝนหยุดตกเมื่อกี้เนี่ย อืม ยังร้อนๆอยู่เลย วันนี้กินมาม่าแบบมีน้ำ ไม่กินมาม่าแห้ง อืม ดงฝเหลืองเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้เอง ถอนฟันมายังเคี้ยวแรงไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย เมื่อเช้ากินก๋วยเตี๋ยวตอนกลางวันกินมาม่า ค่ะ เมื่อวานหนูก็ไปซื้อหมูกระทะที่โพทะเลมา เราก็ไปซื้อหมูกระทะที่โพทะเลมาเหมือนกัน จัดมาม่าครับวันนี้ ไม่รู้อยากกินอะไร ต้มใส่ผักหวานใส่ผักใส่ผักหวานแล้วก็ใส่ชะอม อร่อย ซดน้ำร้อนๆเลยแก้ไข้ <laughs> เป็นไข้มาสองวัน เย็นนี้ก็ว่าจะเข้าไปในเมืองอยู่เหมือนกันในเมืองพิจิตรอะ ไม่รู้ว่าในเมืองตอนนี้ฝนตกหรือเปล่า ได้เวลาถึงเวลาฝนตกทุกทีเลย อืมอันนี้ยอดผักหวาน กินคำใหญ่ไม่ได้ถอนฟันมายังเจ็บฟันอยู่เลยเจ็บปากอยู่เลย กินยอดชะอมอ่อนๆกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวจบหน้าฝนหนูถึงจะไลฟ์ตอนเย็น นี่ฝนก็ยังหยุดยังไม่หยุดตกเลยเนี่ย แบบตกเยอะมาก เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัวไปในเมืองแล้ว อือหือ จะเคี้ยวซี่โครงอ่อนไหวไหมวันนี้ อืม เคี้ยวไม่ไหวแม่เลย กรามอีกข้างเป็นแผล <laughs> ถอนฟันมา กินอะไรก็ไม่อร่อยเลย <laughs> ต้องแบบค่อยๆเคี้ยวเลยอ่ะ บ่ายสามกว่าแล้วไวมาก กินได้แค่นี้เองเริ่มอิ่มซะงั้นอ่ะ กินได้ไม่ค่อยเยอะเลย ยังเจ็บฟันไม่หาย อืม แต่ท้องก็หิวนะ แต่กินไม่ค่อยได้ ทำให้หมดความอร่อยเลย ใช่ค่ะ อยู่ดงเสือเหลืองโผล่ประทับช้าง เป็นไข้เพิ่งจะเบา ช่วงนี้แบบฝนตก ทุกวันเลย อืม กินไม่หมดสงสัยต้องให้ลูกชายกินหมดแล้วน้องเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกินหมูสามชั้นก่อนดีกว่า อืมเมื่อวานมีน้ำจิ้มหมูกระทะ กินกับน้ำจิ้มหมูกระทะกันเถอะ วันนี้วันจันทร์ตลาดนัดวันจันทร์ ฝนตกแกล้งตลาดทั้งนั้น ตกช่วงที่คนกำลังจะไปเดินตลาดด้วยนะเนี่ย แกล้งคนซื้อกับข้าวด้วยดิ <laughs> ฝนนี่ก็ได้เนาะ อืมผักหวานนี่หวานมากเลยทุกคน อืม กินไม่อร่อยก็คือแบบกินได้แบบไม่เต็มปากเต็มคำนี่แหละ อืม กินแค่นี้อิ่มแล้วน่ะ <laughs> ต้องหั่นแบบชิ้นเล็กๆเลย พี่โค้งอ่ะ เดี๋ยวหนูจะจบไลฟ์แล้วนะทุกคน จะไปอาบน้ำละ อืมเจ็บฟันมากเจ็บฟันมากสวัสดีค่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปปล่อยลูกหมาออกมาเล่นก่อน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวจะไปดูในเมืองซิว่าวันนี้ฝนตกหรือเปล่า เราจะไปซื้อของ ด้วย เราต้องไปซื้อของด้วยค่ะ อืม อิ่มอ่ะ กินไม่หมด เดี๋ยวกินหมูก่อนดีกว่า อืม บ๊ายบาย อิ่มแล้วกินไม่หมดเลยเจ็บปาก <laughs> ไอ้ สรุปกินร้านต้ม